Risa Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ
เมื่อเรามาถึงวัดสมานมิตร ด้านซ้ายมือจะมีกำแพง ซึ่งเป็นกำแพงพระพุทธรูป ตั้งเรียงกันสวยงามเลยค่ะทุกคน เมื่อเราเข้ามาในวัด บรรยากาศในวัดสวยงามมากๆนะคะ วันนี้ Risa ได้ซื้อนมมาถวายพระค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมวัดนะคะ บรรยากาศในวัดร่มรื่นเงียบสงบมากค่ะ วัดสมานมิตร เป็นวัดดังแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา ทั้งผู้คนต่างจังหวัดและต่างอำเภอ ก็ต่างมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้กันนะคะ มาเที่ยวและมาทำบุญกันค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยว Risa พาเข้าไปในศาลานะคะ เพื่อที่จะนำนมไปถวายพระกันค่ะ ด้านหน้าศาลาจะมีท้าวเวสสุวรรณยืนอยู่ข้างหน้านะคะ สามารถมาจุดธูปขอพรได้ค่ะเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ลอดโลงศพนะคะ เขียนชื่อตัวเองนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้ใคร แล้วก็เอาไปแปะไว้ แล้วก็ลอดไปที่โลงศพนะคะ สำหรับโลงศพที่ตั้งเรียงรายให้เราลอดนะคะ ก็จะเป็นโลงเปล่านะคะทุกคน นักแสวงบุญต่างๆก็จะมาเขียนแล้วก็แปะแล้วก็ลอดนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเราจุดธูปบูชาด้านหน้าตรงนี้ก่อนเนาะ จุดธูปเทียนนะคะ แล้วก็ไปแปะทองกันค่ะ กระดาษหลากสีเหล่านี้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อเรา แล้วก็อุทิศให้ใคร แล้วก็เขียนไปนะคะ แล้วก็เอามาแปะค่ะ เดินลอดโลงศพ ลอดจากฝั่งนี้ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินไปกันเลยค่ะ มีจุดให้เราทำบุญหลายจุดมากๆนะคะทุกคน ส่วนด้านนี้จะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ บริจาคเติมขวดละ ยี่สิบ บาทค่ะ หยอดเงินบริจาค จากนั้นก็ไปนำน้ำมันมาเติมนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงประจำวันนะคะทุกคนพระท่านจะเขียนไว้นะคะว่าขวดละ ยี่สิบ บาท แล้วก็นำมาเติมนะคะ เกิดวันไหนก็เติมลงไปค่ะ เพิ่มแสงสว่างให้ชีวิตเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะคะ จะเป็นโอ่งน้ำมนต์ค่ะ โอ่งน้ำมนต์สี่โอ่งนี้นะคะ นักแสวงบุญทุกท่านสามารถตักน้ำมนต์ใส่ถุงห่อกลับบ้านได้ค่ะนำไปผสมน้ำอาบได้นะคะ นำไปพรมบ้าน พรมรถ เนี่ยค่ะ ตักห่อใส่ถุงกลับบ้านได้เลยค่ะ เราเดินต่อไปยังศาลาด้านในนะคะ ก็จะมีพญานาคประจำวันเกิดค่ะ พญานาคเจ็ดสีนะคะ ส่วนนี้เป็นหุ่นปั้นย่าโมค่ะ จุดนี้ถวายสังฆทานนะคะ ทุกคนสามารถบูชาตรงนี้หรือเตรียมมาจากบ้านก็ได้ค่ะศาลาด้านนี้นะคะกำลังปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงก่อสร้างอยู่เนาะ ยังไม่เสร็จนะคะ กว้างมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ข้อปฏิบัติของทางวัดสมานมิตรนะคะ จะรับโยมตั้งแต่เวลา ตีห้านะคะ ถึงสี่โมงเย็น จะฉันเช้าเวลาหกนาฬิกานะคะ ฉันเพล สิบเอ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์นนะคะ ก็คือห้าโมงครึ่งเนาะ ห้าโมงเช้านะคะ ส่วนโกนผมไฟนะคะ ยกเว้นวันพระค่ะ แล้วก็วันพุธนะคะ ดูฤกษ์นะคะ ทุกวันเลยค่ะ ยกเว้นวันพระเนาะ แล้วก็เจิมรถก็ทุกวันค่ะ ยกเว้นวันพระ อาบน้ำมนต์ก็อาบทุกวันเลยค่ะ ถวายสังฆทานเสร็จแล้ว เดี๋ยว Risa จะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดกันต่อเลยนะคะทุกคน ค่ะ บริเวณนี้เมื่อก่อนจะเป็นทุ่งนานะคะ ทำนาเกี่ยวข้าว แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นทุ่งบัวแทนแล้วค่ะ บัวออกดอกสวยงามนะคะทุกคน ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปกันเนาะ ดอกบัวกำลังบานสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะคะ ด้านนี้เป็นสระข้างหลังวัดนะคะ ทุกคนสามารถมาให้อาหารปลาตรงนี้ได้ค่ะ สำหรับอาหารปลานะคะ ก็จะมีตู้ให้หยอดนะคะ หยอดเงิน สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะคะ เพื่อรับอาหารปลาแล้วก็มาให้ที่สระแห่งนี้เนาะ ปลาตัวใหญ่มากๆนะคะทุกคน ก็จะมีทั้งเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเม็ดนะคะ มีปลาหลากหลายชนิดค่ะ เมื่อเรามาถึงจุดนี้นะคะ ก็คือจุดอาบน้ำมนต์ค่ะ ทุกคนสามารถมาอาบน้ำมนต์ได้นะคะ เปลี่ยนชุดแล้วก็นั่งรอพระได้เลยค่ะ เดี๋ยวพระมาสวดแล้วก็อาบน้ำมนต์ให้ค่ะ อาบน้ำมนต์ก็อาบได้ทุกวันนะคะ ไม่เกินสี่โมงเย็นเนาะ มีผ้าให้เปลี่ยนนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ เอ่อ เตรียมชุดอาบน้ำมนต์มานะคะ ก็จะมีผ้าขาวม้า ผ้าถุงนะคะ มีให้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่พระอาบน้ำมนต์ให้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณนั่งเล่นนั่งรอพระนะคะ มาอาบน้ำมนต์นะคะ ก็จะนั่งรอกันบริเวณนี้ได้ค่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาหรืองานบุญคนจะเยอะมากค่ะทุกคนบอกไว้เลยนะคะ อ่า มาถึงจุดนี้ Risa จะบอกทุกคนว่าบริเวณศาลาแห่งนี้เป็นไม้ตะเคียนทุกต้นนะคะ ไม้ตะเคียนใช้ทำเป็นศาลานี้นะคะ คนก็จะมากราบไหว้นะคะ ปะแป้งขอพรเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีมาแก้บนนะคะ เป็นไม้ตะเคียนสวยงามทุกต้นเลยค่ะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมร้านค้านะคะ ที่ญาติโยมเข้ามาขายสินค้าภายในวัดเนาะ นี่ค่ะ มีสินค้ามากมายนะคะ ทั้งของกินของใช้เบ็ดเตล็ดเลยค่ะ ทุกคนสามารถมาเลือกซื้อได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินตามสะพานไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปโผล่ฝั่งโน้นเนาะ ทุ่งบัวนะคะ ใบบางใบก็เฉานะคะ เริ่มเฉาแล้วเนาะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะทุกคน นี่พามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีทุกจุดนะคะทุกคน ไม่ต้องห่วงว่า เอ่อ จะอยู่ฝั่งนี้แล้วห้องน้ำจะไกล ไม่ไกลนะคะทุกคน อยู่ใกล้ทุกจุดเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศกันต่อเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวโคราชไม่รู้จะไปที่ไหน ขอเชิญวัดสมานมิตรนะคะ มาแล้วทุกคนจะติดใจและจะมาบ่อยครั้งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ สามารถขึ้นไปไหว้พระประธานได้นะคะ ภายในโบสถ์นะคะ ขึ้นไป เอ่อ ไหว้ภายในโบสถ์ด้านบนได้ค่ะ อ่า ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมีแปลงผักนะคะ มองไปด้านขวานะคะ จะมีแปลงผัก อืม น่าจะเป็นผักที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พระก็กำลังจะทำ ทำร่องผักนะคะ เพื่อที่จะปลูกใหม่เนาะ ที่วัดแห่งนี้เลี้ยงควายด้วยนะคะทุกคน เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอควายผูกอยู่นะคะ แล้วก็จะมีคอกควายด้วยนะคะ เมื่อมาทำบุญนะคะ เราก็จะมีให้อาหารควายก็คือให้หญ้านะคะ ป้อนหญ้าควายนะคะ และนี่เป็นแปลงผักค่ะ เนี่ยค่ะ โคกระบือมีป้ายโคกระบือบอกนะคะ มาวัดนี้ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน มีทุ่งบัวอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณคอกควายค่ะ ทุกคนสามารถมาทำบุญได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ Risa ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ Risa Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Risa ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ